ครับผมมาจากไปส่งของเคอรี่มาครับพี่น้องส่งของลูกค้านะครับ ก็จะได้ของติดไม้ติดมือกลับมาอันหนึ่งครับ ไอ้เครื่องยูเส้นพี่น้องลูกค้าตีกลับครับผม ลูกค้าบ่รับของนะครับคือว่า เพิ่นสั่งซื้อผมในระบบเก็บเงินปลายทางไปนะครับมานี่ของตีกลับครับเพิ่นปฏิเสธรับของนะครับ ผมสิ เบิ่งมันว่าสภาพกลับมาเป็นจังไดครับเจพี่น้องเบิ่งครับโอ้โหรับบ่ได้เลยครับผม พี่น้องเดี๋ยวผมสิปิดไอ้ นามสกุลกับเบอร์โทรเพิ่นไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันสิเข้ากล้องนะครับ <laughs> สิดูบ่ดีนะครับผม ไอ้ผมส่งไปกรุงเทพครับกรุงเทพอยู่แถวไอ้เขตไอ้ยานาวานี่ครับพี่น้องครับแถวแถวพระราม3นะครับผม อันนี้ผมปิดไอ้นามสกุลเพิ่นแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เพิ่นไว้นะครับผมเดี๋ยวหาเที่ยเพิ่นเบิ่งคลิปผมเพิ่นสิบ่พอใจนะพี่น้อง <laughs> นะครับก็บ่อยากประจานกันนะครับเนาะ
Okay.
เพิ่นบ่รับของผมนะครับก็คุยกันอยู่ตอนที่ว่าเพิ่นปฏิเสธของผมนะครับเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่พอใจสินค้าแนวใดบุก็บ่ฮู้คือกันครับผม ได้ยินเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าสินค้าผมมันบ่มีบิลนะครับบ่มีบิลบ่มีรับประกันอิหยังสักอย่างหนึงครับแต่ว่าเดี๋ยวผมสิตรวจสอบเบิ่งของนี่ตีกลับมารู้สึกว่าสิเละแฮงพี่น้องครับซึ่งผมก็เห็นสภาพผมก็รับบ่ได้เลยครับผมสิเบิ่งด้านล่างครับ ครับ ผมแพ็คของไปนี่มันสิไปสภาพอย่างดีนะครับพี่น้องแต่ว่ากลับมานี่รู้สึกว่าสิมีรอยมีห้อยอันเปิดนะครับผม นี่มีรอยเปิดครับผมเนี่ย ครับ ครับมีรอยเปิดก้นนะครับผม ด้านหน้าว่าเปิดแต่ว่าเปิดก้น แล้วก็ของก็ตีกลับมานะครับ ผมก็เลยสิอยาก ทำคลิปให้เบิ่งจักหน่อยนะครับว่า ด้านในมันเป็นยังไงนะครับที่เปิดให้เบิ่งพร้อมกันเลยครับผม ของกลับมาขี้ขาดหมดครับผม กับบ่ฮู้กันว่ามันเป็นจังไดครับระบบการจัดส่งเขานี่ครับ นี่ครับ โอ้ครับผม สิเห็นได้ว่ามีรอยเปิด แล้วก็ยัดของใส่ด้านล่างครับผมคือว่าเปิดของจากด้านล่างนะที่จริงนี่ผมสิแพ็คกล่องผมสิเปิดด้านนี้นะครับนี่ สังเกตรูปด้วยของครับนี่มันสิตีลังกาขึ้นครับเป็นบ่ ผมสิแพ็คกล่องไอ้เที่ยวของเขาด้านที่ว่ามันเป็นถูกต้องด้านปุ่นนะครับอันนี้ มันเป็นด้านก้นกล่องครับ เสียได้ว่ามีการเปิดออกมาแล้วก็สิมี มีถุงใส่อันนี้พร้อมครับพี่น้องจริงๆแล้วยูเส้นนี่ที่บ่มีถุงหิ้วแบบนี้ใส่เลยครับผมที่ออกฟัง บ่มีแบบนี้ครับ มันที่ไปแบบนี้ครับ มันที่บ่มีถุงหิ้วแบบนี้ได้พี่น้อง นี่ครับที่บ่มีถุงหิ้วแบบนี้ครับบ่มีครับ นี่ครับผมสิเบิ่งว่า มันมีอย่างครบมาครบถ้วนกลับมาหรือเปล่าครับ ถุงกุญแจครับผม ถุงกุญแจนี่ มันจะมีถุงมือครับถุงมือมาครบ เดี๋ยวก่อนคือมีข้างเดียว เดี๋ยวก็เด้อ ถุงมือโอเคมีสองข้างครับผมถุงมือมีสองข้างครบ
Okay.
แล้วก็จะมี หัวเทียนกับสายดึงสตาร์ทครับที่เขาแถมไปนะพี่น้อง เป็นกุญแจครับ กุญแจมีการดึงออกมาครับผม แว่นตาครับมีแว่นตาหนึ่ง ก็จะมีตะไบมีบอกมีตัวไอ้หกเหลี่ยมครับ แล้วก็ นะครับ ตัวจูนครับบูครับไขควงไอ้ปากแบนหน่อยๆ ครับเดี๋ยวที่เบื้องภายในพี่น้อง ตัวนี้ครับตัวแถมตัวหนึ่งครับ สีเห็นว่า ซึกล้อมากๆครับ <laughs> เมืองที่หลายบุบบูบีเบิดเลยครับผม ตัวเครื่อง ตัวเครื่องบ่มีห้อยถอดครับเพราะว่าผมจำได้ว่าผมเอาไอ้ตัวรัดเป็นสีดำใบแบบนี้ยาวๆสิครับ บ่มีห้อยถอด แต่ว่าสภาพนี้เบิ่งบ่ได้เลยเนาะ เละตุ้มเป๊ะครับผม ด้านในก็จะเป็น นี่ครับตัวที่แถมไปครับเป็นบาร์เลยของยูเซนเขาครับผม แถมไป แล้วก็ตัวนี้ครับ กลวยกรองน้ำมันครับพี่น้อง แล้วก็คู่มือ คู่มือนี่ผมเป็นคนใส่เองครับผมใส่ด้านข้างไม่ดูค่าครับ โซ่ก็ยังโอเคกลับมาเก่าเป็นโซ่ของโอริกอนครับผม โอริกอนโซ่เล็ก ครับ โอเค ก็สรุปแล้วก็ สินค้ากลับมาครบพี่น้องแต่ว่ามาแบบสภาพเละๆครับ คือว่าคล้ายๆว่ามีการถอดออกเบิ้งนะครับ ถอดออกเบิ้งแล้วก็เห็นสินค้าแล้วก็บ่รับแล้วก็ตีให้พนักงานตีกลับอย่างประมาณนี้ครับผม เมื่อแล้วครับแต่ว่ามีอย่างเดียวด้านใน ครับเดี๋ยวผมสิเบิ้งไอ้ หนังสือคู่มือที่ว่าติดไปกับเครื่องครับ ผมสิเบิ่งจังหน่อยครับเพราะว่าลูกค้าท่านนี้เพิ่นบอกว่าสินค้าผมบ่มีรับประกันพะนะว่าบ่มีใบรับประกันบ่มีอิหยังที่ว่าถูกต้องพะนะว่าครับ นี่คือสิ่งที่เขาติดไปกับเครื่องครับผมก็จะเป็นหนังสือคู่มือแบบนี้ครับพี่น้องครับด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เขาว่าเขาต้องการใบรับประกันใบหยังสินะครับ นี่ครับ ก็ที่มีประมาณนี้พี่น้อง ครับในๆผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องไอ้ใบที่ว่าที่ไปกับเครื่องแล้วผมสิเบิ่งทุกเครื่องที่ผมขายอยู่เลยพี่น้อง ที่เหลือที่ขายอยู่ตอนนี้ก็จะมี X4 ครับ X4 ตัวนี้ นี่ครับ X4 แล้วก็จะมีนิเวศ488ครับผม นิเวศ488แล้วก็ ปาเจโร่ครับพี่น้องปาเจโร่ตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายครับอาโต720ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมสีให้เบิ้งภายในครับผมสีเบิ้งเฉพาะไอ้พวกหนังสือคู่มือแล้วพวกใบ ที่ติดมากับเครื่องนะพี่น้อง ว่าแต่ละเครื่องที่ผมขายอยู่นี่มันมีใบอิหยังประเภทใดนะครับ ผมจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยครับนี่ ครับเดี๋ยวผมสิ ให้เบิ้งคู่มือที่มันมาครับเครื่องครับ เปิดออกมาครับผม นี่ครับ ครับสำหรับอาโต720นะพี่น้องมันก็ที่มีมาแค่นี้ครับนี่ครับ ก็มีมาแค่สมุด คู่มือกับวิธีการใช้งานก็มีอีกแผ่นหนึ่งครับ เป็นแผ่นนี้เป็นใบ ประเภทประมาณว่าเป็นใบรับรองในการ ตรวจสอบยังแล้วยังประมาณนี้นะครับตรวจสอบกำลังแรงมาอย่างนี้คือว่าถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับก็จะมีลายเซ็น ผู้รับผิดชอบการตรวจสอบนะครับเป็นบ่ ครับพี่น้อง ครับผมก็คือว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เดี๋ยวผมสีเบิ้งเครื่องต่อไปครับผม ผมสีบ่เฮ็ดคลิปยาวหรอกพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ก็เกี่ยวกับเรื่อง พวกใบตรวจสอบที่ละ <laughs> จะเฝ้าใส่ครับเดี๋ยวคลิปที่ยาวเดี๋ยวไปเครื่องอื่นเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวขยับไปก่อนเนาะ ต่อไปครับมาดูปาเจโร่ครับ ปาเจโร่เปิดออกมาครับ เปิดออกมากับที่มี นี่ครับผม อันที่มากับเครื่องนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งชัดๆอันนี้ก็ เป็นใบรับรองคือกันล่ะพี่น้องคือว่าผ่านการตรวจสอบเหมือนกันครับนี่ สังเกตนะครับ นี่ครับอ่านมั้งครับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยกำลังทดสอบสูงสุดของเครื่องยนต์ขนาดเล็ก อย่างประมาณครับพี่น้อง ในการตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วมีการผลทดสอบดังนี้อย่างประมาณนี้ครับอ่านมึงผมมีการอ่าน <laughs> ครับเป็นคนบ่ค่อยมักอ่านซื้อปานใด ครับ ก็ที่มี ผู้รับผิดชอบการตรวจสอบนะครับเป็นบ่นี่ครับให้มือชัดเลยครับนี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ เผชิญจันสาอย่างประมาณนี้ครับนี่ครับนี่ครับ รายละเอียดพี่น้อง ส่วนนั้นอันนี้ก็จะเป็น พวกหนังสือคู่มือเกี่ยวกับการใช้งานของเครื่องนี้ครับ ก็จบไป เบิ่งเครื่องต่อไปครับพี่น้องอันนี้ปาจิโร่เนาะผ่านไปเนาะขยับออกมาครับ ต่อไปผมจะเบิ่งเครื่อง New Wave 488 พัทตัวนี้ครับ เด้อพี่น้องเด้อ ขยับมานี่ครับมาใกล้ๆกล้องนี่เนาะ เปิดออกมาครับผม เครื่อง New Wave กับของแถมก็หลายตืบเนาะแต่ว่าผมสีเบิ่งเฉพาะคู่มือครับ นี่คู่มือดึงมา นี่ครับนี่คือคู่มือของ New Wave ครับ New Wave 488 พัทนะครับ เขาก็ที่มีประมาณนี้พี่น้อง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแถมครับพวกประเก็นทออย่างนะครับนี่นะ ส่วนตัวนี้ก็ที่เป็น เกี่ยวกับ รายละเอียดของเครื่องนะครับผม ก็ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษผมก็บ่ค่อยถนัดปานใดครับ <laughs> มืดตึ๊บเลยพี่น้องเลย <laughs> นี่ครับ ส่วนใบต่อไปครับ นี่ครับ ใบนี้ที่ว่าคนเขาต้องการนะครับก็คือใบนี้แหละพี่น้องคือว่าใบรับรองเครื่องอย่างประมาณนี้ครับคืออย่างผมมาให้เบิ่ง สองยี่ห้อที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ นะครับ กฎกระทรวงกำหนดลักษณะโซ่ยนต์ ส่วนประกอบของโซ่ยนต์อย่างประมาณนี้ครับรายละเอียดโอ้ยขานอ่านพี่น้องอ่านเอาเด้อนี่ครับ แคปหน้าจออ่านเอาครับเอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องเอา ยัง ยกเลิกกระทรวงอย่างเขาครับเป็นกฎหมายนะพี่น้อง กฎหมายรับรองนะครับผม ประมาณนี้แหละผมก็เว้าบ่ถือกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น คือกันครับพี่น้องคือกันนี่ครับให้เบิ่งนี่ นี่ครับ อ่านเอาอ่านเอา ก็ ผ่านการตรวจสอบแล้วครับก็คือ นี่ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เผชิญจันสาคือเก่าครับผมพี่น้องผู้รับผิดชอบการตรวจสอบ นี่ครับเห็นบ่ศูนย์วิจัยและปฏิบัติการทดลองคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับผมนี่เห็นบ่ นี่เบอร์โทรศัพท์ครับพี่น้องโทรไปถามโลดนี่ <laughs> กับประมาณนี้ครับ กับเบิ้งเครื่องต่อไปครับพี่น้องสุดท้ายครับเป็นเครื่อง X4 ครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน ขยับมา นี่ครับ X4 นี่พี่น้อง X4 ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็สิ นี่ครับ หนังสือคู่มือเล่มแรกเดี๋ยวถอดมาก่อน ดูกันจะชัดไปเลยสำหรับลูกค้าที่ว่า ซื้อเครื่องจากผมนะอยากรู้ว่ารายละเอียดของเขามีอย่างแน่ ตัวนี้ก็เป็นหนังสือคู่มือเดี๋ยวหันทางนี้ดีกว่าเว้ย นี่ครับ หนังสือคู่มือนี่ก็อ่านเอาพี่น้องศึกษาเอาครับ กัน มีแต่ภาษาอังกฤษเนาะ <laughs> นี่ครับผม นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็ที่เป็น อันนี้น่าจะเป็นรับประกันสินค้านะครับผมตัวนี้นะรู้สึกว่าจะมีรับประกันน้ำหนักตัวนี้นะ มีการรับประกันที่ผลบังคับใช้ภายในระยะเวลา12เดือนหรือว่า1ปีอย่างประมาณนี้ครับ เนี่ยเป็นบ่พี่น้องนี่ครับเป็นบ่ ครับผม นี่ครับผมก็สิมีประมาณนี้พลิกอีกด้านหนึ่งครับใบรับประกันสินค้า ที่จริงไอ้ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ปานใดดอกพี่น้องจะเป็นจังไดบุนี่ครับผมเป็นคนแบบเถื่อนๆหน่อยๆครับ ไม่รับประกันเนี่ยผมบ่สนใจดอกผมขอเพียงให้เครื่องนี้ถูกต้องตามกฎหมาย คือว่า บ่เกินบ่ผิดกฎหมายก็พอโอเคก็จบครับส่วนเรื่องว่าสิรับประกันบ่รับประกันนี่ ผมบ่สนใจดอกเครื่องห้างเครื่องซ่อมเครื่องพังมาผมซ่อมเองหมดพี่น้อง <laughs> ครับประมาณนี้แหละพี่น้องครับ พี่น้องครับ รายละเอียดก็มีประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็เว้าสู่กันฟังเนาะสำหรับลูกค้าหรือว่า
Okay.
FC หรือว่าทุกท่านนะครับที่ว่าเขามาในเพจของผมหรือว่าช่อง YouTube แม่น YouTube โอ้ยว่าผิด ที่ว่าสนใจเลยเครื่องที่ว่าจะสร้างของผมมานะครับ ที่ว่าถามหาใบรับประกันพี่เครื่องพี่มีใบรับประกันหรือเปล่าหรือว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ไอ้คำว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านี่เจ้าบ่ต้องถามหรอกครับคันเครื่องผิดกฎหมายนี่มันมาบ่ฮอดผมดอกพี่น้องถูกจับโรงงานถูกยึดถูกจับเรียบร้อยแล้วครับผมคิดแค่นี้ก็พอจบครับผม ส่วนไอ้เรื่องที่มีรับประกันบ่มีรับประกันนั่น ก็ตามที่ผมเฮ็ดได้เบิ่งเลยครับก็มีประมาณนั้นครับแล้วก็ถามว่าผมสิรับประกันได้บ่ ผมนี่ <laughs> ผมสิรับประกันให้พี่น้องรับประกันจังซี่ คือว่ารับประกันคือว่าคันมีปัญหาซื้อผมไปนะคันมีเรื่องอีหยังนี่โทรมาหาผมได้ตลอดครับคันผมมีเวลาว่างผมก็สิรับสายแต่ว่าส่วนมากระยะหลังๆนี่สิเป็นภรรยาผมนะครับภรรยานะ <laughs> เมียผมรับสายครับพี่น้องครับเพราะว่าผมก็สิยุ่งอยู่กับการปรับจุดเครื่อง ไม่ว่าเช็คเครื่องก่อนส่งลูกค้านะครับต้องเช็คให้ละเอียดก่อนประมาณนั้นครับก็เลยสิบ่ค่อยมีเวลารับสายปานใด นี่แหละคือการรับประกันผมพี่น้อง สามารถปรึกษาได้ตลอดครับถ้าเครื่องมีปัญหาอะไรนะครับผม อันไหนพอช่วยได้ผมก็จะช่วยอย่างประมาณนี้นะครับหรือว่าบางที่ ก็มีกันพี่น้องก็มีลูกค้าบางท่านที่ว่าซื้อไปนะซื้อไปแล้วมีปัญหาบ่สามารถที่แก้ไขได้ก็ส่งมาส่งเครื่องมาให้ผมแก้ไขให้ก็มีครับผมแล้วผมก็ส่งเครื่องกลับ แถมค่า เอาเงินยัดไปกับกระลังไปนะให้น้ำก็มีครับค่าเสียเวลาที่ว่าของมีปัญหาอย่างซี่นะครับพี่น้องก็มีกันเด้มีน้ำใจตอบคืนกันไปกันครับน้องแล้วก็ บางที่ก็ สรุปก็คือว่าคันเครื่องเป็นอย่างเล็กๆน้อยๆนี่ผมก็แก้ไขได้ครับแต่ว่าคันระดับที่ผ้าเครื่องหรือว่า พวกชุดภายในอย่างนี้ผมก็บ่เฮ็ดให้พี่น้องเพราะว่าอย่างผมบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดดอกครับพี่น้องงานผมเยอะมากๆครับผมก็แจ้งให้ทราบแค่นี้นะครับการรับประกันของผมนะครับ <laughs> รับประกันให้แค่ เป็นที่ปรึกษาแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ได้อย่างประมาณนี้นะครับผมบางที่ก็แก้บ่ได้ก็ให้แก้เองก็มีครับแล้วแต่พี่น้อง ไม่ว่าจะไหนวะงงๆเนาะ นะครับพี่น้องคลิปวิดีโอนี้เอาประมาณนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบท่านใดที่ว่าสิซื้อเครื่องอย่างผมก็ให้ทำใจไว้ก่อนว่าผมบ่มี รับประกันหมายถึงว่าบ่มีซ่อมฟรีตลอดชีวิตอย่างจังซี่นะบ่มีครับบ่มีครับ <laughs> ครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ครับสวัสดีครับ